ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เหล่าจอมยุทธทุกๆท่านยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง GuideTuber แล้วในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Yulgang Mobile ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการล่าสมบัติเจียงหู ซึ่งสมบัติที่เราจะมาล่ากันในวันนี้นะครับ จะมีชื่อว่า บันทึกลับแดนเทพนะครับ บันทึกลับแดนเทพนะครับ จะต้องใช้เบาะแสจำนวน 45 เบาะแสด้วยกันนะครับ เมื่อครบแล้วก็ให้กดไปที่รวมนะครับ ซึ่งจะต้องใช้พลังงานทั้งหมด 50 ชิ้นนะครับ จากนั้นก็กดไปที่ล่าสมบัติ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เรากดไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็เลือกไปที่แผนที่โลก ให้เราไปยังป่าแดนใต้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปหา หมอยาโจวอนนะครับ กดไปที่รหัสลับนะครับ นี่นะครับก็จะพบ เงื่อนงำนะครับ กดยืนยันไป จากนั้นก็ให้เราไปหา ยอดฝีมือโรงฝึกนะครับเลเวล 40 เมื่อมาถึงก็ให้กดไปที่ขุดนะครับ จะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ ก็จะพบเงื่อนไขต่อไปนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปหาราชาเสือภูเขานะครับเลเวล 39 ก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมานะครับ ก็ให้กดไปที่ขุด ก็พบเงื่อนไขต่อไปนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปหาใต้ซือมือเหล็กนะครับ เมื่อเรามาถึงใต้ซือมือเหล็กแล้วนะครับ ก็ให้กดไปที่ใต้ซือมือเหล็กนะครับ
เจียงหูเป็นที่ที่อันตราย ต้องมีวรยุทธ์ติดตัวไว้บ้าง
เอากดไปที่รหัสลับก่อนนะครับ ก็จะพบเงื่อนไขต่อไปนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปหา monster ที่ชื่อว่าจิวลีนะครับเลเวล 41 เมื่อมาถึงก็ให้ทำการโจมตีนะครับ เราก็จะพบเงื่อนงำต่อไปนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปหาใต้ซือมือเหล็กอีกครั้งนะครับ มาเจอใต้ซือมือแล้วก็ให้กดไปที่ใต้ซือมือเหล็กเลยนะครับ ก็จะมีไอเทม2อย่างนะครับที่เราจะต้องมีก็คืออย่างแรกนะครับก็คือกุญแจทองแดงนะครับได้จากมอนโหดและก็ บอสวังเย็นนะครับหรือก็สามารถซื้อจากร้านค้าได้นะครับอย่างที่2ก็คือตำราปราชญ์นะครับได้จากดันและก็ขัดเกลารายวันแล้วก็ผ่านด่านเปิดไพ่นะครับ เมื่อมีครบแล้วก็ให้กดไปที่เปิดนะครับ ก็จะพบเงื่อนงำต่อไป จากนั้นก็ให้เรากดตรงไปที่คำว่า หาทางนะครับ ตัวเกมก็จะนำเราไปยัง วังถ้ำเสือนะครับ เมื่อเข้ามานะครับตัวเกมก็จะพาเราไปหา ยมทูตนรกนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาก็ให้เรากดไปที่ขุดได้เลยนะครับ ก็จะพบเงื่อนงำนะครับยืนยันนะครับ ทีนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปหยิบสมบัติขึ้นมากดเข้าไปนะครับ ความสำเร็จของเราก็จะเป็น 100% แล้วนะครับกดไปที่หยิบสมบัติ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเก็บเครื่องรางนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หา บันทึกลับแดนเทพนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็ให้กดไปที่เติมแต่งนะครับ ก็จะมีไอเทม2อย่างนะครับถ้าเรากดเติมแต่งทั่วไปก็จะต้องใช้ หินน้ำเทพนะครับได้จากการย่อยอุปกรณ์ม่วงนะครับจำนวน20ก้อน แล้วก็ยันวิญญาณสมบัตินะครับได้จากการ ล่าสมบัติเจียงหูซ้ำๆนะครับจำนวน18ชิ้นนะครับ หากใครไม่มีไอเทมนี้นะครับและก็ไม่ต้องการที่จะรอก็ให้กดไปที่เติมแต่งไฮโซนะครับก็จะไม่เสียไอเทมนะครับแต่จะใช้ทองจำนวน800ก้อนนะครับ ในส่วนของผมนะครับมีไอเทมครบทั้ง2อย่างแล้วผมจะกดไปที่เติมแต่งทั่วไปนะครับ ก็เขาถามว่ายืนยันที่จะใช้วัตถุดิบ สวมบันทึกลับแดนเทพหรือไม่นะครับก็กดยืนยันไป ทีนี้นะครับผมก็ทำการ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ status ที่ได้จากเครื่องรางนะครับก็จะได้เป็นเลือดลมนะครับเพิ่มขึ้นอีก600นะครับแล้วก็หลบหลีกเพิ่มอีก20นะครับ คลิปหน้านะครับจะมาล่าสมบัติอะไรกันต่อนะครับก็ให้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ